สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้คือ พระ ศิวลี เนื้อผงนะครับ อของ หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ด้านหลังจะมียันนะครับ เป็นยัน เฉพาะของหลวงพ่อแพรนะครับนะ พระ องค์นี้ พระ รุ่นนี้ สร้างและปลุกเสกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ Phra Siwali เป็นพระที่ประทานโชคลาภ และความอุดมสมบูรณ์นะครับ ซึ่ง ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็ได้เคยตัด ตัดชมเชยนะครับ ชมเชยยกย่องว่า ถ้ามี Phra Siwali ไปที่ไปที่ไหน ตามอัตคัดขาดแคลน จะไม่มีที่นั้นนะครับ แม้แต่พระพุทธองค์ เวลาเสด็จไปในที่ ธุรกันดาร ถ้ามี Phra Siwali ไปไปด้วย พระสาวกที่ตาม ไปนั้น ทุกคนจะจะไม่ จะไม่ขาดแคลน ความอุดมสมบูรณ์นะครับ แม้ไม่มีมนุษย์ คน ก็จะมีเทวดา คนธรรพ์ ครุฑ นาค และ เทวดาทั้งหลาย มา มาอนุเคราะห์ทำบุญ ใส่ ทำบุญใส่บาตรกับท่านนะครับ